พี่มอนได้เบอร์สามครับ
เบอร์สามเดี๋ยวนะคะ
ปาร์ตี้คริสต์มาสกันอยู่จับฉลาก
เบอร์สามของน้องเมย์ค่ะ เป็นรูป Hello Project
อ๋อเบอร์สามของน้องเมย์
แล้วก็น้องเมย์จับต่อ
เบอร์หกครับ
เบอร์หกของพี่ช้างค่ะ
ได้
พี่ช้างได้หมีภู
กลับบ้านได้เลยนะ
อ๋อหมีภู หมูพี อ่า
เอาไว้พี่ช้างจับต่อค่ะ
ขอบคุณนะครับ
น่ารักไหม
ต่อไปพี่ช้างข้างหลังไม่มี
โอ้ยอยากได้เบอร์นี้
อยากได้
อยากได้เบอร์นี้
เหมือนกัน แต่คนนี้แบบหล่อแล้วนะ ของแม่เป็นขนม แต่ถุงว่าขนมเลย
เบอร์แปดครับผม
เบอร์แปด
ของ เอ็ม เจ
นี่ค่ะ
โอเค
ต่อไป เอ็ม เจ จับต่อ
สิบห้า
โอ้ยไม่เอาเสียเวลา
สิบห้ายังไม่ออกนะฮะ
ขอ
อาจจะเป็น เอ็ม เจ ก็ได้ใครจะไปรู้ วันนี้หลายรอบแล้วและก็เป็นเบอร์หนึ่ง
ของเรา
ของเจดาจ้า เจดาโอกาสอยู่ในมือแล้วเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเอาชิ้นไหนหยิบให้
เอาแบบแปลกๆ
มีแอบแอบอยู่นี่ด้วย
แปลกๆมีปะ
ข้างหลังไม่มีแล้ว
เอาอันนี้
แล้วก็มีข้างบน
Limited edition อะไรอ่ะ
อ่ะเปิดเองเลย
เบอร์สิบเก้า
เบอร์สิบเก้าครับของพุทธใส่ยูบีแกใส่ยูบีครับพุทธจับไปแล้วเพราะฉะนั้นเลือกคนต่อไป
พุทธยังไม่ได้ อ๋อ
พุทธจับคนแรกเลย
ได้อะไรอ่ะพี่คะ
เอ้ยแต่พุทธยังไม่ได้ พุทธยังไม่ได้ของตัวเอง
พุทธได้แล้ว
ก็ให้พี่พูดจับอีกรอบ
จะ
ไม่ได้ งั้นเราก็ต้องเริ่มใหม่
เริ่มใหม่
อ่ะชอบเลขอะไร
เก้า
อืมอ่ะสิบห้าเบอร์สิบห้า
เลขเก้า สิบห้าไม่มีสิบหกแล้วกันจุ
แล้วของใครว่าเบอร์สิบห้าเดี๋ยวสิบ
ไม่ใช่สิบห้าหมายถึงตำแหน่งในนี้
อ๋อโอเค
สิบห้าจุอ่ะค่ะ ไหนดูหน่อย
แสดงว่าพี่พี่จูไม่ได้ชอบโดโรพี่พี่จูชอบเคโรโรใช่ไหมล่ะถึงเอามาจับอ่ะ เครื่องเลย
เบอร์เก้าครับ
ใช่ค่ะเบอร์เก้า
หมีใคร
เบอร์เก้าน้องแป้ง
หมีของใครของใครของใคร
ของน้องแป้ง
อ่าน้องแป้งจ้า
น่ารักจังอ่ะต่อไปค่ะ
งั้นต่อไปแป้งจับเลยจ้า
เราต้องเหลือ ที่ใหม่
โอ้ยป้าเมย์อยากได้
อะไรเหรอของต้น
อันนี้เบอร์อะไร
อันนี้เบอร์สิบนะเบอร์สิบสอง
เบอร์สิบสอง
เบอร์สิบสองของใครเลย
สิบสอง
สิบสองใครเป็นเจ้าของ
กระดาษของขวัญของเบอร์สองสี
สิบสองของวรพันธ์
อ้าวอ้าวลงมามอบเลย
เป็นลูกโป่ง
ผมนึกว่าเพชรวรพันธ์
อ่ะลุงโมไม่ต้องจับหรอกเบอร์สิบไปเลย เฮ้ยคืนเคงหน่อยแหมงานปาร์ตี้ เบอร์สิบจริงด้วย เดี๋ยวนะเบอร์สิบของใคร
เบอร์สิบของพี่ใหม่
เบอร์สิบของพี่ใหม่ เดี๋ยวป้าใหม่เอาของมาให้
นี่ไงของเพราะฉะนั้นเอานี้ไป
เพราะฉะนั้นเอานี้ไปก่อน ถือไว้ถือไว้ถือไว้เป็นที่ระลึกเลยถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใหม่จะเอาตาม
ขอถ่ายรูปนิดนึง
พี่ไอ้ทำไมดู
อ่า เดี๋ยวพี่ใหม่เอาของมาให้ทีหลังป้าใหม่เอามาจับของเลย
พี่ใหม่เดี๋ยวนัดแนะกันหลัง
นัดแนะกันหลังไมค์นะครับ ต้นเจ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 ยี่สิบสองมายี่สิบสองมา อ่ะมันยังมีฉลากแอบ
โดนอยู่เลยอ่ะ
โอ๊ยไม่อยากได้ยังไม่ได้จับ
โดโลโลยังไม่ออกอ่ะเอาดิ เบอร์ยี่สิบครับ
ยี่สิบของแตน
อ่าของแตน
ของแตนเป็นซีดีอุทดะ
โอ้อยากได้เหมือนกันนะเนี่ยคุ้มมากเนี่ย
กูมากูมา
เอาแล้วโอกาสอยู่ในมือของท่านโดโลโลอยู่ไหน
สรุป
ไม่แน่อาจจะอยู่ใบนี้ก็ได้นะที่มันแอบเออใครจะรู้
มันไม่มีฉลากเบอร์สิบห้าหรือเปล่า
มี
ถ้าลืมก็คนสุดท้ายก็
แอดแอดมินเก็บไว้เอาเอง
มีสี่อัน
นี่มันมีแอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ไม่ถ้าลืมคนสุดท้ายก็เอาไปเลย
เบอร์สิบห้าออกไปแล้ว
เบอร์สี่ครับ
เบอร์สี่
เบอร์สี่ของใคร
ของเอของเอ
พี่แตนเปิดเลย น้องอยากให้พี่แตนดูที่สุด
อ่ะทุกคนทุกคนมาดูของขวัญของเอหน่อย
แตนไม่ดีใจ
โอ้
แตนไม่ดีใจหรอก
เพราะมันมีมิกกี้ไง
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
นี่เดี๋ยวมันไม่มีเบอร์สิบห้าหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
ไม่มีใครเชื่อหรอว่าตรงนี้อาจจะเป็นเบอร์สิบห้าก็ได้ใครจะไปรู้
ถ้าเป็นใคร
เอเบอร์สิบห้า แรกพี่ได้
อาจจะเป็นนี้ก็ได้นะ
อันบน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 
ลุ้นสุดชีวิตเลยเว้ย ไปแล้ว เอสิบห้า เหลือกี่อันเนี่ย
มีคนที่ยังไม่เอาของมา มีคนที่ยังไม่เอาของมาด้วย สิบห้า เบอร์ที่ออก
สิบห้า
ลัคกี้ได้ของรางวัลพิเศษพร้อมจับอีกหนึ่งครั้ง
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นขอดูของขวัญพิเศษนะครับของขวัญพิเศษ จาก
ทำไมมีใบ lucky star ด้วยอ่ะทำไมอ่ะ
ได้บัวบัวบัวเบก็ได้ดู
ได้มือพิเศษนะฮะโอเคจับอีกใบหนึ่งจับอีกใบหนึ่ง
มันเป็น
สิบห้าแล้วเว้ย เอาหน้ามา
ไม่เชื่อพี่จริง
โบ๊ะเบ๊
ให้คิดจับคิดถูกแล้วเหรอคิดดีแล้วเหรอคะ
มันต้องมีสี่ดิ
ของป่านด้วยเหรอป่าน
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวพี่ป่านอยู่นี่
จำเลย
เหมือนเอามาให้พี่ดาวไงก็ไม่รู้
เออคิดเหมือนกัน ก็ไอ้รูปนั้นนะเอ๊ะมันก็เห็นตั้งแต่เช้าแล้วมันก็ไม่สับไพรเลย
สอง
รูปไหน
รูปรูปพี่เอสอะอันเมื่อกี้
มีสี่อันก็ครบแล้วไง
กะว่าคนอื่นเห็นไม่กรี๊ดอะไรอย่างงี้ อย่าเรื่องมากค่ะเรื่องมากหมดเวลา ของพี่ใหม่ ต้นไม้ของพี่ใหม่ค่ะ
ไม่รู้ดึงมาแล้วไม่มีโอกาสเปลี่ยน
ไม่ออกไม่ออก
ห้ามเปลี่ยนค่ะ
ไม่ออกไม่ออก
โดโลโล
ไม่ออก
โดโลโลออกแล้วจ้ะ เบอร์สิบห้าของใครของใครเบอร์สิบห้าใครเบอร์สิบห้า
ของไอของไอดวงดีจริงๆเลยนะคะ
มันดึงถูกหลอกล่อไม่สำเร็จ
ไม่ออกสักที
หลอกล่อไม่สำเร็จ จริงไม่รู้หรอกทำไม่สวยนะอ่าเหลือสลากอีกสามอันนะ ตรงนี้หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน
อย่าเหยียบ
ได้หวังโกงเลยอ่ะ
พี่ไอ อันนี้อันนี้พี่ไอนี่ใหญ่
สิบหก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 
สิบหกใช่ไหม
ต้องบอกเอ๊ะเดี๋ยวยิ้มระวังคู่ที่บ้านมี
เบอร์สิบสี่ครับ
สิบสี่ของเลโก้ไอแลกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เขา
เปิด
อ่าเปิดเลยไอเปิดเลย
เฮ้ยไม่ไหวแล้วอะ
เปิดแล้วโชว์เปิดแล้วโชว์ด้วย
สามตัวนี้ก่อน
เฮ้ยเปิดแล้วโชว์ด้วย
หยิบหยิบออกมาดูหยิบออกมาดูหยิบออกมาดูแล้วหยิบออกมาดู
โดโดโลโลกับทามามะออกละ
กลางด้วยกลางด้วย
กลางกลาง เดี๋ยว
โอ้ ตบมือเลยทุกคนตบมือหน่อย
ใส่ด้วยใส่ด้วยใส่ด้วย
มินิโมลีครับโอ้ยสวยมาก
เอาไว้ให้ใส่เหรอ
ใส่ด้วยใส่ด้วย
ใส่ดิ เห็นของแล้ว
ใส่ไม่ได้
ได้
ใส่ไม่ใช่
อยากให้ได้มากๆเลย
ไอเอ้ยแกเอาไปหลอกเด็ก
เอาให้ป่านใส่
เป็นอุปกรณ์
ให้ป่านใส่
เฮ้ยมันเป็นเสื้อของเด็กเจ็ดขวบใส่ได้ไง ใส่ได้ลายนี้ใส่เสื้อเด็กได้ทุกคน
อ่ะต่อไปป้าเมย์จ้าเหลืออีกสองเบอร์ข้างหลังกับตรงนี้
เฮ้ยได้ด้วย
ไม่เอาให้ป่าน
เบอร์สิบหก
อ้าวเอาพี่ป่าน
เอาป่านกลับบ้านไป ไอ้ป่านไอ้ป่านเบอร์สิบหกเอาป่านกลับบ้านไป
เอาป่านกลับบ้านด้วยนะเห็นไหมแล้วไม่ป่านอ่ะ อารมณ์เหมือนไม่อยากได้มากเลย
อันนี้นัดแนะกับหลังไมค์นะครับ
นัดแนะหลังไมค์เหมือนกัน
งั้นก็เหลือสลากเบอร์สุดท้าย เป็น
โบเบส
เบอร์สิบเอ็ดค่ะป่านก็ได้เบอร์สิบเอ็ดไป
สิบเอ็ด
ของใครอ่ะ
ของใครครับเบอร์สิบเอ็ดของใคร
ของจูของจู
ของจูอ่าของจูจ้า
ไหน
นั่งอยู่นี่นั่ง
ไอ้
นี่ก็ยืนไป
ไอ้หลบกระจกอ่ะ
เฮ้หมดแล้ว
อ่าหมดแล้วได้ทุกคนได้ของขวัญกันหมดแล้วครับ
เมื่อโอ้เหลืออีกตั้งยี่สิบนาทีเนี่ย
อืม
ทำอะไรกันไหมอ๋อเดี๋ยวถามก่อนว่ามีใครจะไปทานข้าวต่อด้วยกันไหมคะ แต่ว่า มาบอกพิกัดหน่อย คือว่ามีคนเสนอร้านหมูกระทะแต่ว่ามันอยู่ตรงถนนอะไรอยู่รัชดาซอย
ซอยสิบแปด
สิบแปด
ไม่ใช่
แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะต้องอธิบาย
อยู่
ไปซอยสี่ต่อ
อยู่อยู่ตรงข้าม
อยู่รถไฟฟ้า
ตรงข้ามโพไซดอน อยู่ตรงข้ามโพไซดอนรู้จักกันเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ
ไม่ต่อเหรอ
ไม่แต่ถ้า
มีใครจะไปบ้างขอ
ถ้าไม่เอาก็ที่อื่นก็ได้นะ
กินหมูกระทะ หรือว่า
หรือว่าเสนอที่อื่นก็ได้
หรืออยากกินอย่างอื่น คือเราไม่ได้นะ
เฮ้ย